นับถอยหลังนะครับกับงานพลุพัทยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแหมตอนนี้ยอดจองห้องพักเพื่อดูพลุแจ่มๆหรือจุดถ่ายภาพสวยๆเนี่ยยังมีเหลืออยู่มากน้อยขนาดไหนนะครับต้องมาพูดคุยกับท่านนี้ครับคุณมรกตกุลดิลกนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับทางสมาคมมีส่วนร่วมยังไงกับงานพลุครั้งนี้บ้างครับ
ค่ะ ทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกของเราก็ร่วมประชุมเตรียมงานความพร้อมกับทางเมืองพัทยามาโดยตลอดนะคะ ก็ตอนนี้งานจัดวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายอดจองปัจจุบันตอนนี้ก็ โรงแรมที่อยู่บริเวณหน้าหาดโซนพัทยาห้องเห็นพลุเนี่ยเต็มกันเกือบค่อนข้างหมดแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าในพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ผู้ที่จองเนี่ยจะเน้นเลยไหมครับว่าเอาเป็นโซนที่มองเห็นชายหาดมองเห็นพลุ
ก็จะมีสองแบบนะคะ ก็คือบางท่านที่มีความสะดวกที่มีเด็กเล็กหรือว่าต้องการความสะดวกสบายก็จะจองห้องประเภทที่เห็นพลุจากในห้องพักเลย ก็คือไม่ต้องลงมาดูที่ชายหาดซึ่ง
อ่า
ซึ่งเส้นที่จะเห็นก็จะเป็นถนนโรงแรมบนถนนเลียบหาดทั้งหมดนะคะ หรือว่าบางคนก็จะเอาแบบเดินมาก็ได้เดินมาใกล้ๆก็ราคาก็จะถูกลงมากว่าโรงแรมที่จะเห็นพลุจากในห้องค่ะ
อืมครับแสดงว่าตอนนี้ก็ยังมีมีเหลือที่จะไปจองเอ่อวันงานหรือก็ยังพอมีใช่ไหมครับ
อืมยังมีค่ะ แต่ว่าอาจจะถ้าเป็นโรงแรมที่เห็นพลุจากในห้องเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างเต็มหมดแล้วนะคะ
เต็มอ่า
แต่ว่า โรงแรมอื่นที่ยังแบบใกล้งานหรือว่าสามารถเดินไปได้ก็อาจจะยังมีบ้างราคาก็จะปรับตัวค่อนข้างสูงขึ้นมาจาก ช่วงก่อนๆค่อนข้างเยอะแล้วค่ะแต่ว่าบริเวณโดยรอบนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นเมืองใกล้เคียงจากศรีราชา ซึ่งขับรถมาประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่า โซนที่ห่างออกไปเนี่ยก็ยังมีห้องว่างอยู่นะคะ
ครับคุณมรกตครับพอเราพอบอกได้ไหมครับว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาจากพื้นที่ไหนหรือเป็นเอ่อชาวไทยชาวต่างชาติ
เอ่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดูพลุโดยเอ่อทั้งในงานทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อมาจากทั่วประเทศเลยนะคะซึ่งเดินทางมาจากหลายจังหวัดมาก
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยก็จองล่วงหน้ากันมาเป็นปีตั้งแต่จบงานปีที่แล้วจนมาถึงป้ีนี้ก็ก็จองกันล่วงหน้าเข้ามา
โอ
แต่ว่าเนื่องจากเวลาที่จัดงานเนี่ยเป็นเวลาช่วงไฮซีซั่นนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็น รัสเซียหรือว่าเป็นยุโรปต่างๆ ซึ่งเข้ามาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเป็นลักษณะอยู่ยาวก็ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำให้ห้องเนี่ยค่อนข้างมีปริมาณค่อนข้างจำกัดค่ะ
ครับเราเตรียมรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างฮะช่วงที่จะมีเอ่องานพลุ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบนี้ครับ
ค่ะ เบื้องต้นเอ่อก็มีทางโรงแรมแต่ละแห่งก็ได้ประชาสัมพันธ์ในการ การเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเดินทางเข้ามาล่วงหน้าค่อนข้างเร็วหน่อย เพราะว่าการจราจรจะหนาแน่น แล้วก็มีการปิดถนนในหลายสาย เอ่อโรงแรมที่อยู่หน้าหาดและต้องเดินทางเข้ามาจากต้องใช้บริเวณถนนสายสองเนี่ยควรจะเดินทางมารวดเร็วกว่า เราก็จะให้ประชาสัมพันธ์กับทางผู้เข้าจองไป หรือว่าถ้าเดินทางมาในช่วงที่เขาเริ่มปิดถนน เลียบชายหาดไปแล้วเนี่ยก็จะแนะนำว่าเออต้องเตรียม booking ให้ดี เพราะว่าบางครั้งจะเข้าไปในซอยเข้าโรงแรมเนี่ยเขาก็อาจจะขออนุญาตตรวจการจองไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือ booking เพื่อเพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงถนนชายหาดได้ค่ะ
อืมครับมีคำแนะนำไหมครับถ้าใครยังไม่ได้ตัดสินใจจองเพื่องานมางานพลุครั้งเนี้ยครับถ้าจะจองนี่มีคำแนะนำยังไงไหมครับ
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่ามันมีปัญหาในการจองหลาย ๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อเพจปลอมหรืออะไรปลอม แนะนำนะคะ ถ้าเกิดจะจองห้องให้จองสอบถามโดยตรงกับทางโรงแรม อาจจะ Google เข้าไปแล้วก็ชื่อโรงแรม แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรเข้าไป การจองผ่าน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ตรวจสอบในเกี่ยวกับ about นะคะ หรือเกี่ยวกับตรงเพจความโปร่งใสของข้อมูล จะสังเกตว่าถ้าเป็นโรงแรมที่เปิดมานานเพจจะไม่ค่อยเปลี่ยน แล้วก็จะไม่มีแบบผู้ดูแลอยู่หลายประเทศหรือชื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะจำนวนยอดผู้ติดตามไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเพจนั้นเป็นเพจจริงนะคะอยากให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังในการที่จะติดต่อเพจ
อืม
Facebook หรือว่าการขายผ่านทางบุคคลอื่นๆในการที่จะโอนเงินต่างๆเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าถ้าจองไปแล้วไม่มีห้องพักก็ก็เสียดายทั้งเงินแล้วก็เสียดายทั้งเวลานะคะ
อืม ครับแหมช่วงนี้มิจฉาชีพก็เยอะด้วยนะครับคือแล้วเขาถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ search ใน Google ชื่อโรงแรมเลย
ค่ะ Google Map ก็ได้ค่ะ Google Map ค่ะ
ครับอื ม ครับแล้วโทรเช็คโทรสอบถามโทรจองเลยนะครับแต่
ใช่โทรสอบถามตรงกับทางโรงแรมก็ได้ค่ะ
ครับส่วนใครถนัดทางเพจก็เข้าเพจก็ไปเช็คที่ About ก่อนเข้าไปที่เมนู About ก่อนนะครับอืมยอดคนเข้าชม
ค่ะใช่ ค่ะพยายามเช็คว่าไม่ให้เป็นมิจฉาชีพนะคะ
ฮะ
หรือว่าจะเข้าไปเช็คแบบแบ็คลิสต์ก่อนโอน แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างยากมากในการที่จะแบบไป search ผู้โอนเพราะแบ็คลิสต์ก็เปลี่ยนกันตลอดแล้วเดี๋ยวนี้แบ็คลิสต์นี่เป็นแบบบริษัทก็มีค่ะ
นั่นดีครับ ฮะนั่นดีครับมีแพ็กเกจโปรโมชั่นไหมฮะช่วงนี้
ตอนนี้เอ่อถ้าเป็นวันงานเลยเนี่ยสามสิบนี่แน่นค่อนข้างแน่นมาก แต่ว่าแพ็กเกจที่ตอนนี้ที่ยังมีเห็นขายกันอยู่นะคะ ก็จะมีแบบแพ็กเกจล่องเรือชมพลุซึ่งออกไปจากทางโอเชียนมารีนาแล้วก็ดูพลุจากในทะเลเข้ามา หรือบางที่ก็จะยังขายเป็น rooftop นะคะ ก็คือมาชมพลุที่บนดาดฟ้าอาคาร แล้วก็ พักที่อื่นแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ การแสดงพลุจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะคะ จนถึงประมาณสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าถ้าท่านใดที่พัก ด้านภายนอกก็สามารถจองผู้มาชมจองร้านอาหารหรือจองที่เขาเปิดให้ชมดาดฟ้าต่างๆเนี่ยก็ชมพลุได้เหมือนกันก็อาจจะพักโซนด้านนอกแล้วก็เข้ามาชม ซึ่งทาง ทางที่จัดงานเมืองพัทยาเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์จุดจอดรถต่างๆไว้อย่างมากนะคะ
ครับงานนี้เนี่ยฟังดูแล้วน่าจะมีผล ในการส่งเสริมเรื่องธุรกิจโรงแรมอย่างมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นงานประจำปีที่ดี แล้วก็ปีนี้ได้รับการยกระดับและได้รับรางวัลจาก Pinnacle Award แล้วก็ได้รับการยกระดับขึ้นเป็น International Firework Festival มี จากหลายๆประเทศมาร่วมกันจุดพลุด้วยนะคะ
อืมในในพัทยาเนี่ยจากจากงานนี้ต่อไปมีอีเวนต์อื่นๆเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมามา พักที่นี่อีกหลายอีเวนต์ไหมครับ
ก็เดือนธันวานะคะ ห้าถึงหก เราก็จะมี Jazz Festival นะคะ ก็จะมีศิลปิน ชื่อดังของโลกนะคะ โรแนน คีตติ้งก็มานะคะ
โอ้
แล้วก็ศิลปินไทยต่างๆก็มาด้วยนะคะ
ฮะ
ถ้าพลาดอาทิตย์นี้อาทิตย์ถัดไปก็ยังมีงานแจ๊ส มีกิจกรรมตลอดทั้งปีมากมายเลยนะคะ เมืองพัทยามาได้ทุกวันค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปเที่ยวในพื้นที่ไม่ใช่แค่งานพลุอย่างเดียวครับเพื่อที่จะจองห้องพักได้ห้องพักดีๆถูกใจราคาไม่แพงไม่โดนมิจฉาชีพหลอกฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แนะนำนะคะ ติดต่อกับทางโรงแรมโดยตรงนะคะ เพื่อเช็คกับทางโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วหากต้องการมาเที่ยวชมงาน ที่เป็นเทศกาลต่างๆ ก็สำรองห้องพักล่วงหน้านะคะ ส่วนใหญ่โรงแรมจะมีโปรโมชั่นจองล่วงหน้า หรือว่าจองสองคืน หรือว่าจะมีโปรโมชั่นสำหรับคนไทยแพ็กเกจต่างๆมากมายนะคะ
อืมช่วงนี้นะครับอ่ะยังจองกันได้อยู่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณมรกต
ค่ะ
กุณิโลกนะครับนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ